สวัสดีครับ อัปเดตฝนฟ้าพายุกันวันนี้ครับกับผมดนคนเล่าเรื่องพี่น้อง คืนวันนี้นะครับตั้งแต่เย็นเป็นต้นไปฮะต้องมีอ่วมมีท่วมกันบางพื้นที่บ้างแล้วล่ะครับพี่น้อง โดยเฉพาะภาคกลางด้านตะวันตกและพื้นที่ภาคเหนือด้านล่างนะเชื่อมต่อกับภาคกลางตอนบน เดี๋ยวยังไงเรามาดู รายละเอียดเริ่มกันเลยนะครับ ภาพในคลิปนั้นนะครับคือแผนที่อากาศล่าสุดของกรมอุตุนิยมวิทยานะ จะเห็นร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างนะ ภาคกลาง ตอนบนนะฮะภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเข้าสู่อะไรครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางอีกลูกหนึ่งเห็นไหมครับ ผมขออนุญาตเล่าเรื่องหย่อมลูกนี้ให้พี่น้องฟังก่อนกันแล้วกันนะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมโลลูกนี้ครับ เคลื่อนมาจากด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ฮะผ่านประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ลงทะเลจีนใต้มาเมื่อวานนี้ หากพัฒนาตัวเป็นความกดอากาศต่ำ กำลังแรงก็ปกติแล้วก็จะได้หมายเลขเท่าไหร่ฮะต่อจาก หมายเลข เก้าสิบเก้า ดับเบิลยู ฮะต่อจากลูกที่อยู่ในประเทศของเราในตอนนี้ซึ่งมันคือ เก้าสิบแปด ดับเบิลยู จำกันได้ไหมฮะ แต่จากการเช็คสอบแล้วนะครับจากภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดของ Zoom Earth เห็นไหมครับ หย่อมหมายเลข เก้าสิบเก้า ดับเบิลยู ก็คือลูกนี้แล้วนะครับ นะฮะเขากลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก่อนนะฮะ อยู่ตรง ด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ฮะอยู่ยังอยู่ห่าง มากมายหลายกิโลเช่นเดียวจะทางตะวันออกนะครับ เช่นเดียวกันกับอะไรครับพี่น้องจากศูนย์เตือนภัยนาวีสหรัฐหรือ เจ ที ดับเบิลยู ซี นะครับอันนี้ชัดเจนเลยนะครับให้สถานะเป็น Invest นะครับน่าจะพัฒนาเป็นพายุหมุนเขตร้อนลูกต่อไปได้ก็คือลูกเดียวกันกับที่ Zoom Earth เนี่ยครับหย่อมลูกเดียวกันก็คือ เก้าสิบเก้า ดับเบิลยู เห็นไหมครับ อยู่ทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ เมื่อเป็นแบบนี้แล้วนะครับพี่น้องก็แสดงให้เห็นว่าหย่อมโลนะลูกที่อยู่ในทะเลจีนใต้ที่จะมาประเทศไทยนะหรือบ้านของเรานั้นน่าจะไม่มีการพัฒนาตัวเป็นพายุ ฮะน่าจะไม่มีการพัฒนาตัวเป็นพายุหมุนเขตร้อนแล้วนะครับอย่างมากก็น่าจะเป็นถ้าทวีกำลังแรงขึ้นอีกหน่อยก็เป็นหย่อมโลกำลังแรงซึ่งถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นก็จะได้หมายเลข เก้าสิบ ดับเบิลยู นะครับก็คือไม่ได้ เก้าสิบเก้า แล้วฮะก็คือวนเลขกลับมาใช้กันใหม่นี่แหละครับ ซึ่งถ้าพี่น้องถามเหตุผลว่าเพราะอะไรครับ ก็ไม่ค่อยพัฒนาตัวเนี่ยก็ต้องตอบโดยส่วนตัวของผมคิดว่าน่าจะเป็นที่อุณหภูมิน้ำทะเลเป็นหลักนะครับในช่วงนี้ คือร้อนไม่พอน้ำทะเลที่ทำให้ โครงสร้างอากาศยกตัวทวีกำลังแรงเป็นพายุได้ดีอย่างที่ทราบกันดีต้องมีอะไรครับพี่น้องอุณหภูมิน้ำทะเลที่ประมาณสามสิบองศาขึ้นไปฮะ และเท่านั้นก็ยังไม่พอนะครับน้ำที่น้ำทะเลที่อุณหภูมินี้สามสิบองศาเนี่ยจะต้องอะไรครับมีความลึก เพียงพอลึกพอสมควรเพื่ออะไรก็เพื่อเวลาเกิดการหมุนวนยกตัวของคลื่นพายุขึ้นมาต้องให้ คลื่นน้ำ คลื่นมายกน้ำที่เย็นกว่าสู่ผิวได้นะฮะไม่งั้นอากาศจมเย็นขึ้นมาก็จะกดหมดแรงง่ายๆไม่สามารถ ยกตัวลอยขึ้นไปนั่นเองคือต้องลึกนะฮะเพราะถ้าพลิกผิวน้ำเย็นขึ้นมาก็ ก็อยู่ดีนะครับก็อ่อยลงพอเข้าใจ พอเข้าใจกันไหมครับก็ซึ่งช่วงนี้ก็อย่างที่พี่น้องเห็นกันนะครับมวลเย็นหรือความกดอากาศสูงจากขั้วโลกเหนือนะเส้นพันสิบสองที่ลงมาแตะด้านล่างบ่อยๆจนพี่น้องบางท่านนะถามผมมาบ่อยๆเรื่องหมอกเรื่องอะไรนึกว่าเข้าหน้าหนาวแล้วนั่นเองนะ ก็ลงมาบ่อยๆเนี่ยแล้วก็บางครั้งก็อะไรครับก็สลับกับริมความกดอากาศสูงของขั้วโลกใต้ก็แรงเหมือนกัน แรงทะลุเลยขึ้นมาเส้นศูนย์สูตรขึ้นบ่อยๆอันนี้คือสาเหตุหนึ่งฮะ ที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นมากมายแต่ไม่ค่อยทวีกำลังเป็นพายุสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ นั่นก็ตามอุณหภูมิน้ำทะเลนะครับดังนั้นสรุปตามทรงนี้ได้ว่าจนถึง สิ้นกันยานะปลายกันยานี้ฝนที่จะเข้ามาตกหนักในประเทศไทย ก็มาจากอยู่สองทิศทางคืออิทธิพลของหย่อมโลและร่องมรสุมนั่นเองครับไม่มีพายุนะครับพี่น้อง แค่หย่อมโลลูกลูกหนึ่งผมก็ว่าจะน่าจะโอเคแล้วนะไม่ดื้อไม่ดิ้นวิ่งตามร่องช้าๆได้น้ำได้ท่าก็พอๆกันนะแถมไม่ต้องโดนลมขย่มหลังคาบ้านพืชพันธุ์เกษตรพืชพันธุ์พืชผลเสียหายหมดนะฮะ ผมจำได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมามีพี่น้องมากมายหลายท่านเหลือเกินนะครับ เข้ามาถามหาพายุกับผมบ่อยๆนะ สองครั้งหลังนี่ก็คือสองครั้ง ครั้งแรกเนี่ยบอกว่าจะมีพายุสามลูกนะผมก็เล่าให้ฟังไปแล้วนะจำได้ไหมครับมาครั้งที่สองอีกก็มีพายุอีกสองลูกอะ อีทีอีทีนี้ยังมีชื่อมาให้เสร็จสับเรียบร้อยทั้งทั้งที่หย่อมโลยังไม่มีตัวมีตนเลยซ้ำๆนะยังไม่เป็นบุญเลยก็คือพายุชื่ออะไรนะเตี้ยนหมู่กับอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วล่ะสองลูกเนี้ยผมเชื่อว่าต่อไปนี้พี่น้องทุกท่านคงจะยืนอยู่บนข้อเท็จจริงนะคงรู้ทันแล้วก็ไม่น่าจะมีครั้งที่สามอีกแล้วนะครับ เพราะต้องติดตามข่าวจริงๆที่เชื่อถือได้นะไม่ต้องเชื่อผมหรอกครับให้เชื่อข่าวทางการของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพี่น้อง กลับมาดูลักษณะอากาศกันที่พื้นลมระดับเจ็ดร้อยเฮกโตปาสคาลหรือมรสุมระดับปานกลางนะ สูงจากพื้นก็ สามพันห้าร้อย เมตรฮะที่ผมมาให้ดูเพราะว่าหนึ่งว่ามันช่วง อ่ามันเป็นพื้นลมที่ อ่ามีเมฆสามารถเกิดได้หลายเซลล์ฝนหนักนะฮะ เราก็จะเห็นรูปร่างของหย่อมโลชัดเจนด้วยที่วนอยู่ในบ้านเราเห็นไหมครับ วันนี้เป็นลมมรสุมเติมความชื้นฮะเพชรพัดเป็นแนวทิศตะวันตกเฉียงใต้ด้วยกำลังค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับจากสเกล ความเร็วพื้นลมด้านล่างนะฮะโดยด้านบนพัดเลี้ยงหย่อมโลฮะเป็นวงไซโคลนิกพัดขึ้นไปฮะตอนนี้อยู่ชิดๆตรงไหนฮะ อยู่แถวๆใกล้ๆจะออกตะวันตกของไทยแล้วเห็นไหมครับในขณะที่พื้นกระแสลมบนเสิร์ฟเมฆฝนเนี่ยฮะพัดบนลักษณะเช่นเดียวกันโดยพัดเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้ด้านล่างฮะวนเข้าหาประเทศไทยเป็นทิศตะวันออกและก็ส่วนหนึ่งก็ ม้วนโค้งเป็นไซโคลนิกฮะแจกฝนครอบคลุมด้านตะวันตกของภาคกลางเลยเห็นไหมฮะ นำลม เราก็จะนำลมทั้งสองระดับนะมาใส่ในแผนที่อากาศฮะโดยลูกศรสีน้ำเงินฮะเป็นลมมรสุมปานกลางเจ็ดร้อยเนี่ยครับและลูกศรสีแดงเป็นลมบนนำเมฆฝนฮะ ลักษณะอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับพี่น้องตรงแนวขอบไซโคลนิกของลมนะฮะ ทั้งสองฝนก็จะจับจองพื้นที่ตกเป็นบริเวณกว้างนะฮะ ด้านตะวันตกตรงกรอบสี่เหลี่ยมนะฮะที่ผมจัดทำไว้แล้วก็ฝนก็อาจจะจัดหนักพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะฮะเชื่อมต่อกับภาคกลางตอนบนด้วยในคืนนี้ฮะและตามแนวเคลื่อนเคลื่อนของหย่อมโลที่ขยับ เห็นไหมครับเคลื่อนขยับมาตามร่องฝนเนี่ยครับแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองในตรงไหนครับภาคใต้นะฮะเพราะอะไรตามแนวลมมรสุมกำลังซึ่งค่อนข้างแรงนะฮะพัดผ่านตามลูกศรสีน้ำเงินเห็นไหมครับพี่น้อง โดยทั้งนี้คาดหมายปริมาณฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฮะเที่ยงวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ฮะ ยี่สิบสอง กันยายนวันนี้นะครับพี่น้องฝนจะ ฝนจากแนวแนวร่องมรสุมเนี่ยจะทำงานนะจะขยันไปแล้วก็เริ่มตั้งแต่เย็นค่ำดึกรุ่งสางฮะค่ำค่ำดึกดึกถึงค่อนแจ้งนะฮะประมาณนั้นฮะภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ฮะตกปานกลางถึงหนักได้บริเวณจังหวัดสุโขทัยนะครับตาก กำแพงเพชร พิษณุโลกพิจิตรและจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีปริมาณฝนฟ้าคะนอง กระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกส่วนใหญ่ได้ในบริเวณจังหวัด ชัยภูมินะครับขอนแก่นมหาสารคามนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ ภาคกลางก็มีปริมาณฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่มีฝนตกปานกลางขึ้นไปบริเวณจังหวัดนครสวรรค์นะครับอุทัยธานีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยา ราชบุรีและจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยคืนนี้ระวังครับฝนหนักนะครับ ดูทรงดูทรงแล้วเนี่ยครับภาคตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละแปดสิบของพื้นที่ครับและมีปริมาณฝนตกหนักได้ขึ้นไปในจังหวัดระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบนะครับของพื้นที่ฝนจะตกส่วนใหญ่ในบริเวณจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและนองพังงาภูเก็ตกระบี่และจังหวัดตรังนะฮะ ก็มาดูคลื่นลมในทะเลกันครับฝั่งอ่าวไทยด้านตะวันออกฮะติดชายฝั่งก็มีคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรครับห่างฝั่งก็คลื่นสูงได้ หนึ่งถึงสอง เมตรโดยฝั่งทะเลอันดามันด้านตะวันตกนะครับ ชายฝั่งก็มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร แล้วก็ห่างฝั่งคลื่นสูง สอง เมตรนะ สวัสดีครับ